สวัสดีสมาชิกครับชวนชมอัลติสตัวหายากนะครับสำหรับตัวนี้คือตัวแรงเลยนะครับตัวสปอร์ตก็ว่าได้นะครับ Toyota Corolla Altis คันนี้เครื่อง 2.0 ออโต้นะครับรถสวยเดิมครับไม่มีชนหนักตัดแต่งหรือพลิกคว่ำนะครับ สมบูรณ์สุดๆเลยนะครับดูแลถึงดูแลศูนย์ด้วยครับ นี่เลยครับคันนี้เครื่อง 2,000 นะครับตัวแรงนะครับตรงพวงมาลัยเปลี่ยนเกียร์ได้นะครับรถสภาพสมบูรณ์ภายในดำตกแต่งลายไม้สวยครับใครที่สนใจ อยากได้รถตัวแรงๆสำหรับอัลติสนะครับทนทานใช้ง่ายดูแลกันได้สบายแน่นอนนะครับรถสวยมากๆนะครับคันนี้นานๆจะมีมานะครับสำหรับเครื่อง 2.0 ปี 2010 นะครับภายในก็สวยๆนะครับกว้างขวางนั่งสบายอยู่แล้วครับอัลติสดูแลก็ง่ายภายในนี่เนียนๆเลยนะครับไมล์ประมาณ 220,000 ดูแลศูนย์ดูแลดีดูแลถึงครับคันนี้จัดไปเลยครับตัวแรงๆสำหรับอัลติสนะครับเครื่อง 2,000 นะครับรถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับใครชอบหรือกำลังหานะครับนานๆจะมีมานะครับมาไม่บ่อยนะครับจำได้ว่า2 ปี 3 ปีถึงจะได้มาคันหนึ่งนะครับตัวนี้เพิ่งจะมี2คันนะถ้าก็จำไม่ผิดนะครับเพิ่งได้มาตัวนี้สวยๆเลยนะครับสภาพงามหยดย้อยเลยนะครับภายในงามๆดูแลดีมากๆนะครับพวงมาลัย multifunction central lock แอร์แบ็ก ABS ดิสเบรกนะครับตรงพวงมาลัยเปลี่ยนเกียร์ได้นะครับก็จะสปอร์ตหน่อยนะครับตัวแรงไม่มีอืดไม่มีรอแน่นอนกดปุ๊บพุ่งเลยนะครับพุ่งเลยโอเคนะครับใครที่ถูกใจนะครับบริการจัดส่งทั่วไทย 209,000 บาทครับ 209,000 บาทบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับนี่เลยครับสวยๆแบบนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับรถสภาพพร้อมใช้นะครับไม่เคยชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำไมล์แท้ 220,000 กิโลเมตรสภาพเรียกว่าน่าสนใจมากๆนะครับตัวแรงสำหรับอัลติสนะครับขับมันแน่นอนน้ำมัน 9195 นะครับใช้ได้นะครับเบนซินนะครับสำหรับคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับตัวแรงอัลติสมาแล้วครับมีรูปมาฝากด้วยนะครับใครที่สนใจอยากได้ใช้งานชอบชมเช็คทดลองขับมินบุรีอยากได้รูปเพิ่มอยากได้คลิปนะครับติดต่อมาได้เลยครับผมพร้อมส่งรูปส่งคลิปพร้อมขายนั่นแหละครับคันนี้สวยจริงๆนะครับบอกเลยว่างามๆนำมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหารถรุ่นนี้นะครับสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับฝากไว้ด้วยครับกับ Toyota Corolla Altis นะครับรถพร้อมใช้รถสวยรถแรงตัวนี้หายากแน่นอนนะครับเหยียบเป็นมากดเป็นพุ่งครับเอกสารครบพร้อมโอนรับประกันการโอนทั่วไทยบริการจัดส่งทั่วไทยครับรถสวยแบบนี้ถูกใจเน้นโทรเจรจาเลยครับด่วนเลยครับด่วนเลยขอบคุณครับสวัสดีครับ